สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ โอ้พี่ไทบ้านนอกลืมรถเด้อพี่น้องเด้อ เดินมาถึงบ้านแล้วกลับไปเอารถอีกนะครับ
ครับผม
<laughs> พี่ไทบ้านนอกก็ได้ลืมรถนะพี่น้อง
ครับ พอดี
ย่างมาหอดเฮือนแล้วไล่สดเจ้ยมาหาเฮียฮะ เลี้ยวหารถบ่เห็นเนาะพี่ไทบ้านนอก
แม่เดี๋ยวหารถเอ้าเขาลืมรถอยู่ไส
เออรถอยู่ไสติ
พี่น้อง เอฟ ซี บอกเอ้า ไทบ้านนอกเด้อ
เออ
รถเจ้าจอดอยู่ไสเพิ่นว่า
เออ
มันคือดูอ้าว
<laughs>
เฮาลืมรถนะเฮา
ลืมรถ
อัน ลำอัน
เออ
ให้พี่น้องเพิ่นเรียบร้อยนะ
ครับ
อ่านคอมเมนต์อ่านอย่างเรียบร้อยแล้วมากินข้าวอยู่บ้านป้าคำใส
ครับผม
บ้านพ่อฟื้นน่ะ
ครับ
เลยย่างมาย่างมาคุยกับพี่กับน้องมาเรื่อยเซ้ย
เออ พระ
กระท่อมอ้าว
โอ้พา เอฟ ซี ย่างมาเซ้ยติ
ไปกลับกระท่อมทำใจเฮาว่ะ
เออ
มาซื้อเนี่ยผมก็ได้
เออ
มาแล้ววันนี้หันหน้ากล้องมาทางพี่ได้
ครับ
ผมนั่งอยู่หันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเลยบอกว่าเอ้า ลุงไทบ้านนอกรถเจ้าอยู่ไส
เออ
อ้าวสวัสดีเมื่อเลยบ้านนี้
ตายเลยวันนี้
โอ้ยน้องใบยางตากหมอกอยู่ตอนหน้าโดมแม่โสระพีพูน
เออ เอฟ ซี บอกนะ
เออเขาก็เลยโอ้ยขอโทษขอโพยแล้วสนอง
อืม
ก็เลยบอกไปถ้างั้นพี่น้องเอ้ยว่ะ ตั้ง จี พี เอส ตามหารถไทบ้านนอกกูรู้ว่ะ
ครับ
อืม เราก็เดินตามไปตามทางย่านหลง อืมก็เลยหมายไว้มองนั้นน่ะออกไปตรงนั้นน่ะหลังท้ายรถข้างร้านปะโซน่ะ
ครับ
ย่างตรงไปก็เลี้ยวซ้ายเด้อว่ะ
ครับ
ตรงไปทางนั้นก็เป็นกกกเมืองเมา
เออ
ก็เลี้ยวขวา
เออ
เดินตามเส้นทางไป เบิ่งเส้นขาวในถนน
เออ
ถ้างั้นมันสิหลง
เออ
ย่างไปเราไปฮอดพุ่นแล้วโดมแม่โสระพีพุ่นแล้ว
เออ
เห็นน้องใบยางจอดอยู่ โอ้ยน้องว่ะ
น้องเพียงกับน้องใบยาง
น้องใบยาง <coughs> สาเหตุเป็นน้องใบยาง เพราะว่า รถของคุณลุงน้องใบบุญเนาะ
ครับ
อืมของเฮานี่จอดอยู่นี่นี่โอ้ยใบยางคุหล่นใส่
เออเฮาจอดใน
เต็มรถนะ
เฮาตอนในสวนยางคือชื่อน้องใบยาง
ก็เลยน้องใบยางก็ขอบคุณต้นยางที่เป็นร่มเงาของเฮาก็ให้กับเรา
เออให้ความร่มเย็นร่มรื่นเนาะ
ความ ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ให้มีกระท่อม
ครับ
ได้พักได้นั่นได้
อืม
อุดมสมบูรณ์ได้หมองนี่ก็ได้ ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่าน้องใบยาง
น้องใบยาง เหลียวไปใครอีดอกเนาะเหลียวไปกระเดงต้องต้องเลยเนาะ
โอ้ยได้การเลย
เออเหลียวไป
เบิ่งเลขทะเบียนมันบัตรสามสองสองแปดนะ
โอ้เลขพี่จังหวะ
สามสองสองแปดเนี่ยไอ้เอ้ย
สามสองสองแปด
แม่น
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ยน้องใบยางเลขทะเบียนเพิ่นสามสองสองแปดเบิ่งทั้งหลัง ก็สามสองสองแปดไปเบิ่งข้างหน้าตรงกันบ่
เออ
ก็สามสองสองแปดแสดงว่าเป็นรถเฮาอันนี้
เออ
อ่ะนะ
งวดนี้เด้เพียงให้โดนจังๆอยู่บ่
โยก็ว่าจังสั้นเลย
บ่แม่นมันบอกทางแล้วบ่
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วนะมาเนาะน้องใบยางเนาะ
เออ พี่ไทบ้านนอกเนาะ
เด้อน้องใบยางลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สามสองสองแปด นี่นะครับ
เท่านั้นเลยสามสองสองแปด
พี่ไทบ้านนอกกินข้าวกินปลาแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับไอ้เอ้ยขอบคุณหลายๆ
เออชวนเพิ่นกินเนื้อย่างเพิ่นว่าอิ่มแล้วเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นกินนั่นกล้วยกับอ้อมขี้เหล็กบ่พี่ไทย
เออกินกล้วยหมดไปสามสี่หน่วยหลด
เออ
ทางพ่อฟื้นหลดกินข้าวน้ำกันไทยบ้านนอกเราอ่ะป้าคำใสนะ
ครับ
ก็เลยไปปั้นออกขี้เล็กน้ำเพิ่นสองสามคำแล้วโอ้ยแซ่บเป็นแซ่บเลยนั่นก็ได้
ครับนี่ครับพี่บ้านนอกนะครับพี่ไทยบ้านนอกอยู่แบบสบายนะครับ กินอะไรก็กินได้นะครับ
ครับผม
ปั้นคำสองคำก็อิ่มแล้วเพิ่นนะ
เออ
บ่ได้คิดหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เนาะ
เออครับลองข้ามกันโอเค
กินเพื่ออยู่เนาะไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่ไทย
ก็ อืม
กินพอได้ ตัวนอนหลับ
ครับกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วนะ
เออ
มีอย่างกินไปซะก่อน
ครับ
คันบ่มีก็เข้าใบเกลือไปซะนั่นแหละ
เออครับ กินข้าวโหยเกลือเนาะ
อืมแซ่บอยู่
เออแซ่บคือเก่า
อีกตัวนึงกินข้าวก็มากระบกนะ
บ่เป็นจั่งใด
เดี๋ยวมื้ออื่นจัดก่อนกินข้าวเหนียวกับมากระบก
รสชาติ รสชาติเป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ยทั้งหวานทั้งมัน
เออเปรี้ยวหวานมัน
เป็นอาหารต่างประเทศได้อัลมอนด์หมดไหน
เออ
อืมไม่ธรรมดานะ
คักกะเท้า อืมนี่นะครับคฤหาสน์ของไทบ้านนอกเด้อนี่นะป้ายทะเบียนเพิ่นก็เป้าเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่บจสามสองสองแปดอีกเด้อพี่น้องเด้อนครพนมนี่นะครับ
เออสามสองสองแปด สามตัวตรงๆหกตัวนี้เน้น
อืม นี่เด้อครับพี่น้องเด้อใครอยากตีเป็นเลขเป็นโพยกันนี่ละมื้ออื่นนะครับ <coughs> ผมเป็นเป็นผู้ใบ้หวยเด้อผมกะนี่นะครับ ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ได้เบิดพี่น้องผู้ตัวนั้นก็แม่นผู้จะเป็นเลขเป็นเบอร์กะพี่ไทบ้านนอกอาบน้ำหรือบ่พี่มื้อนี้
ครับผมพูดละดึกๆพูดละไอ้
เนาะ
พักผ่อนซะก่อน
เออพักผ่อนเสียก่อน
อืม บัดเฮารับแล้วก็แล้วเลยนะ
เออเร็วเลย
<laughs> บ่ต้องอาบ
<laughs> อาบรอบเดียวเลยอันนี้นะครับ โอ้กระเป๋ามาแต่ไสคือน่ารักแท้พี่ไทยเนี่ยนี่
โอ้ยกระเป๋าอัน เอฟ ซี เพิ่นส่งมาตั้งแต่ถึง
โอ้
ก็เลยเอามาใส่อัน
อุปกรณ์
เออเป็นของใช้ส่วนตัวเป็นพวกยาสีฟันเป็นหยังอะนะ
ครับ
เป็น
น่ารักขนาดพี่น้องเอ้ยปุ๊
โอ้ยหนักแท้นี่โอ้หนัก
บ่ <laughs>
นี่ใส่ไม่แรงมาแล้วนี่
เออแสดงว่าไม่เล่ยกกูได้
อืม
จ้างมาสกุลเคนเว้ยพี่ไทยบ้านนอก
โอ้ ย
โอ้กระเป๋าก็สีชมพูอ่องต่องพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ
ครับ พอดีมื้อนี้ทางพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจากเยอรมัน
ครับผม
เพิ่นแจ้งมาว่าอ่าให้รำขอพรพ่อปู่
ครับผม
เพราะว่าเนื่องจากทางลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นเปิดร้าน
ครับ
ขายโทรศัพท์มือถือ
โอ้
เป็นร้านโทรศัพท์ขายโทรศัพท์มือถืออยู่ที่สำโรงสมุทรปราการ
โอ้สำโรงสมุทรปราการ
แต่ผมบ่รู้หรอกว่าอยู่ในพื้นที่ใดนะอยู่ใน
เปิด เปิด
สำโรงละอยู่ในห้างบ่รู้แนวใด
เปิด เปิดร้านใหม่เนาะ
แม่นเพิ่นเปิดร้านใหม่
โอ้ลำเอา
เป็นร้าน ขายโทรศัพท์มือถือนะ
ลำเอาฤกษ์เอาชัย
ครับแล้วบัดนี้ก็เลยอ่ารำขอพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมา
ครับ เอ่อ ให้กิจการรุ่งเรืองเนาะเงินทองไหลมาเทมา
อืมครับให้ก้าวหน้าตลอดไปนะ
อืม ขายก็ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเนาะพี่ไทยเนาะ
ครับผมนั่นเลยอะ
อืม อือ ก็ขอให้
ก็เลยอ่ามีพี่น้องเฮาที่รำด้วยกันก็มีทางคุณย่าอาชี
ครับ
ทางน้าตาย
อา
หมวดฟื้น
ครับ
อืมคุณยายฮันนี่
ครับ
อ่าพี่บ่าวต้อยแล้วก็พี่ละวันชาแนลแล้วก็ไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ ครับ อืม
อ่าก็เจ็ดคน
เจ็ดคน
ก็ได้รำรำอยู่สองรอบ
ครับ
รำเรียบร้อยแล้วก็อ่าก็ขอพรขออย่างเพิ่นก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ
ครับ ขอ
พี่น้องมาอ่าซอยรำกันนะ
อืม
ก็ให้กิจการของ
เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เออเท่านั้นแหละ
เออ ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า
ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นมีความศรัทธาเป็นการส่วนตัวนะ
อืม ครับ
เกี่ยวกับองค์พ่อปู่เฮา
ครับ
อืม
มันก็แน่นอนอยู่ได๋ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ได๋
ครับผม
อืม
เพิ่นก็เลยอ่ะขอพรเด้อสนุก
ครับ
ก็ดำเนินการให้เพิ่นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับเรียบร้อยเนาะ
หลังจากนั้นก็ได้พูดคุยกับทางพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี อยู่ในช่องไทยบ้านนอกเด้อนะเขาไล่สดไล่หยังพูดคุยกับพี่น้อง
ครับ อืม มาแล้วลืมรถอีกบาดนี้
เออคุยไปคุยมาผัดม่วนไปหน้าได้ป่ะนี่
เออย่างมาเฉย
อืม
ขี่ไปยามไปบัดขี่ไปบาดนี้
เนอะ
<chuckles>
มาฮอดกันฮอดมานั่งอยู่นี่เนี่ย
เออ ว้าย รถกูเดะติ
เออกำลังไล่สดอยู่พี่น้องเอ้า
<chuckles>
ลุงไทยบ้านนอกรถเจ้าจอดอยู่ใส่
เออ
สวดหูเมื่อมาแล้วอ๋อรถเขาจอดอยู่โอ้ตัววะ
ตึบเลยบาดนี้ โอ๊ย ลืมน้องใบยางแล้วบาด้นี้
เออ โอ ย เต็มแม็กเลยบาท
<chuckles>
ลืมไปเลยนะ
โอ้
มาซาดหูเมื่อคันพี่น้อง เอฟ ซี บ่บอกนี่ก็สิเป็นพูดแล้ว
มื้อมื้ออื่นไปเลยเนาะ
เออยามมื้ออื่นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือคือสวดหูเมื่อเห็น
ฮ้ายรถอยู่ไสน้อบาดนี้
เออรถอยู่ไสเนาะ
คือเห็นแต่รอยมัน <chuckles>
ครับผมก็เลยบอกโอ้เรานี่หลงเสียแล้วสนอง
เออ เออ หลงแล้ว
อืมก็เลยนั่งอยู่นี่ก็จับ จี พี เอส ไป
ครับ
เดินไปหลังบ้านนายโพธิก็ต้องเลี้ยวซ้ายเด้อ
อืม
แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีก
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกเทื่อนึง
เออ
มุ่งหน้าไปทางพุทธแล้ว
<chuckles>
บ้านกกตูมตำบลดงหลวงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพุทธแหละ
อา อา
ตรงไปทางพุทธไหน
อา
พาพี่น้องย่างไปแล้วตู่ก็ได้
อืม
<coughs> ตามหารถน้องใบยาง
เออ น้องใบยาง
ธรรมนอกลืมจอดไว้อยู่แต่ปุ๊บ
แต่เฮ็ดบาปมันเนาะน้องใบยางค่ะ
ไปแล้วโอ้ย อืม
โอ้ย มันจะละโอ้ย
เออพอดีหมอกกำลังลงอ่ะนะ
นั่ง
ลืมรถ
อืม ลืมน้องใบ
อ๋อที่นั่งคุยกันนี่บนนี่คือลืมรถเหรอคะ
ผมก็ลืมกุญแจพี่ไทยเอ้ยสามมื้อโอ
อ่า อ่า เห็นแล้วบ่กุญแจรถน่ะ
้ เห็นเลยได้
เอาไว้หมองไหนบัดนี้
โอ้อยู่กองเหล็กพู
โอ้
หาอยู่บ่ซั่นคนเถอะ
สามมื้อบ่
สามมื้อบ่ได้
แล้วไปจอดลืมที่ไหนคะรถ
อืม ฮะ
อือฮึ
ไปจอดไว้ที่ไหนถึงลืม
อยู่อันหน้าโดแม่โสระพี
อ๋อ
แม่นหยังนอบาด
นี่นะครับเราก็
ย่างให้เรียบร้อย
เอาเนื้อย่างมาให้พี่ไทยบ้านนอกนะ
โอ้โห
มี
ครับ
บาดนี้
พนักงานเสิร์ฟด้วย
อ้าวขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม
เออ นี่นะครับ กลัวไทยบ้านนอก
นะคะ
หิวข้าวนะครับชวนไปนั่งกินกับบ่ไปกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากอายนะผู้บ่าวเพิ่นนี่กะนี่
โอ้ยเนาะ อุดมสมบูรณ์เนาะ
เออ
อืมโอ้ยเสิร์ฟ
เอ้ย
ให้
อะไรนี่
พี่ไทยบ้านนอกกินนะครับ กลัวหิวนะครับ
อืม
นี่เอาเอาพี่ไทยเด้อเอา
อ่าขอบพระคุณหลายๆครับให้คุณให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ครับผมสาธุครับครับ
ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการ
ครับผม
มื้ออื่นนี่เป็นวันที่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
ครับผม ผมก็ขอถูกรางวัลที่หนึ่งนี้คือหนึ่ง
เออ ครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมั่นมุ่งมา่ปรารถนาให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะครับ ครับผมครับครับ
เด้อพี่เด้อพี่ตามพี่บอลลี่สาธุครับเอาสักสิบใบเวลาครับผม
ครับ ครับผมครับครับ ครับผม
เออจังสิได้ดำเนินการ
ซื้อหรือยังคะคุณตั้มซื้อหรือยัง
ซื้อแล้วครับ
ต่างๆต่อไป
กี่ใบคะ
ใบหนึ่งครับ ไม่ต้องซื้อเยอะนะน้องพี่ไทยเนาะถ้ามันถูกก็ถูกเนาะ
ครับผม เออแม่นแท้ละ
เออซื้อหลายกะ
อืม
มันบ่ถูกกะ บุญวาสนาเฮาบ่มีก็บ่ถูกแม่นบ่พี่
อุ่นสุดๆฮ้อนวู้ๆพี่น้องเอ้ย
ครับโอ้ยกินพร้อมฮ้อนฟ้อนพร้อมเมาพี่ไทย
อุ้ยน่ากินมากเลย
พูดน่ะฮ้อนจนได้จับหูไว้พี่น้องโอ้ย
เอ้ย อืม กินพร้อมฮ้อนฟ้อนพร้อมเมาซะก็ก็บ่เว้าเลยเนาะ
อืม ครับผม
มันก็สุดยอดอยู่หั่นล่ะ
บัดนี้พอตามไปเอาต่อเรื่องรถ
เออ
อ้ายเพิ่นเพิ่นลืมกุญแจได้สามมื้อจังเห็น
เออ นี่ครับขออนุญาตลง
อืม
ใช่
คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
ทางนี้ครบแปดนาทีหรือยัง
ครับ
ก็เห็น
ครบแล้วเนาะ
ครับ
ทางนี้เหลือเท่าไหร่
ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ
เหลือ